ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการหมอกันขยันเล่านะครับ ผมหมอกันและ
น้องเจค่ะวัชราพรจงกลค่ะ
ครับ วันนี้เราก็มาคุยเรื่อง
ตั้งสติก่อนสตาร์ทอ๋อไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ก็ตั้งสติก่อนศัลย์แล้วทำสวยค่ะเพราะว่าก่อนจะทำสวยเราต้องมีสติก่อนอะไรอย่างนี้
อือฮึอืม
แต่ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยมีสติเลย
อือฮึ อ่ะทำไมอ่ะ
หนูอยากทำสวยแล้วหนูมีตังค์แล้วรวยมาก
โอ้โห
แต่หนูยังไม่สวยและรวยมากไงหนูก็เลยอยากจะทำศัลย์ให้สวยแบบยกเครื่องหน้าแบบ โมทั้งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอต้องทำยังไงบ้าง
อืม แล้วจริงๆเราเรากังวลเรื่องอะไรอะคะ
จริงๆกังวลเหรอคะ กังวลแทบหมดเลยนะกังวลร่องแก้มกังวลแก้มอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอืมจริงแล้วก็ต้องมีหลักการในการเลือกนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะทำอะไรอย่างแรกเลยเราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะไปทำกับหมอคนไหนนะครับ
ใช่ อืม ค่ะ อืม
รู้ป่ะทำไมถึงสำคัญ
หนูได้ยินมาบอกว่าการเลือกหมออ่ะเหมือนการเลือกเนื้อคู่
อือหือฟังแล้วเคลิ้ม
จริงปะจริงปะคะ
จริงจริงจริงเพราะว่าถ้าเกิดว่า
งั้นหนูเลือกหมอได้ไหม
อ่ะโอ้โห จริงๆแล้วก็คือจริงๆแล้วก็สำคัญเพราะว่าเวลาเราทำทำทำสวยพวกเนี้ยก็
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าหมอที่เราทำเนี่ยมีประสบการณ์ไหมมากกว่านะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นหมอจริงๆหรือเปล่าเพราะตอนเนี้ยมันก็จะมีมากที่แบบเพราะว่าคนอวดอ้างตัวว่าเป็นหมอแต่จริงๆไม่ใช่หมอ
อืม แบบพวกหมอกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่บางทีแบบเปิดร้านแต่ว่าไม่ใช่หมอเหมือนกันก็ต้องระวังก็ต้องดูใบ ว่ามีเลขที่เปล่านะคะหรือว่ามีเรื่องของของ
อืม
ชื่อหมอที่อยู่หน้าหน้าโต๊ะหน้าประตูนะครับหน้าตรงไหมที่เราก็ต้อง search ดูว่าแบบชื่อนี้นามสกุลนี้ตรงไหมกับหน้านี้ถ้าเกิดตรงกันก็อ่าโอเคถูกต้องก็ต้อง search ในแพทยสภานะครับ
อ๋อค่ะ
เนาะอันที่สองก็ต้องเลือกสถานที่
สถานที่
อืม
สถานที่ยังไงอะคะ
ก็ต้องเป็นคลินิกจริง
เกาหลีอย่างนี้ได้ไหม
อ่า อ๋อได้ แต่ว่าก็ต้องดูเป็นคลินิกหรือเปล่าเนาะเกาหลีก็มีหมอเถื่อนเหมือนกันเนาะ
คือแบบว่าทุก อืมจริงเหรอมีเหรอ
มีเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน
มีจริงเหรอ
อาจจะมีนะเพราะหมอเถื่อนมีทั่วโลก
ว่า อาจจะเออใช่มันก็หลอกลวงได้หมดอะเนาะ
<laughs> อืมจริงๆแล้วก็ต้องดูว่าหนึ่งเป็นคลินิกหรือเปล่านะคะเป็นโรงพยาบาลไหมนะคะแล้วก็ต้อง
ค่ะ
search ดูว่าเอ๊ะมีข้อมูลไหมว่าที่ที่ทำนั้น เก่งเรื่องไหน
อื
นะคะเช่นบางที่แบบ
ม
ทำแบบเกี่ยวกับผิวพรรณฉีดโบเก่งฉีดฟิลเก่งอะไรเงี้ยนะคะ
ไม่แต่ว่าคนสมัยเนี้ยนิยมกันไปเกาหลีมากแล้วก็รู้สึกแบบว่าทำที่ไทยอะคือแบบไม่โอเคฉันต้องบินไปที่อื่นถ้าฉันเสียเงินแพงนี่ฉันต้อง
อืม
เลิศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหืนูเป็นต้นคือหนูก็อยากทำแบบนั้น
อ ม จริงๆเราก็ต้องดูอะเนาะว่าแบบเช่นเวลาที่เราแบบไปที่บอกอะเราก็ต้องดูว่าขอหมอเขาดูเช่นแบบหน้ารูปหน้าที่หมอทำเนี่ยส่วนใหญ่หมอทำหน้ารูปหน้าแบบไหนก่อนเขาจะทำมาเป็นรูปหน้าเนี้ยหน้าเป็นยังไงซึ่งจริงแล้วคนไทยมีปัญหาจริงว่าคือหน้าเล็ก
อืม ค่ะ อืม
หน้าเราค่อนข้างเล็ก
หน้าเล็กคือปัญหาเหรอคะ
หน้าเล็กเราก็เป็นปัญหาสิเพราะว่าส่วนใหญ่เราไปเราชอบไปตัดโหนกตัดกรามจริงๆก็เราหน้าเล็กอยู่แล้วซึ่งไอเนี้ยก็จะทำให้จริงแล้วอาจอาจจะทำให้หน้าเราเปลี่ยนไม่เยอะแต่เสียตังค์เยอะ
อ้าวเหรอ อ๋อ
อืมแล้วเราก็เพิ่มเรื่องของแผลไปตามใบหน้าแล้วก็ความเสี่ยง ในการทำศัลยกรรมนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาที่ที่บอกว่าเราต้องตั้งสติว่าจริงแล้วหน้าเราแบบ
อืม
สวยไม่สวยไงแล้วจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นไหมเพราะบางทีไป เจอโอ้โหที่บอกอะทำทีทั้งหน้าสองล้านล้านหนึ่ง
แต่ไม่คือถ้าสวยก็ยอมไงอะไรอย่างงี้แบบ
อ้าวแล้ว
ฉันอยากทำฉันอยากสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแต่จริงๆก็อย่างที่บอกไงคือสมมติว่าหน้าเราแบบสมมติว่าที่เวลาไปเนี่ยสมมติว่าเราจะไปทำตัดโหนกตัดกรามเราต้องขอดูรูป
อ๋อ
หมอให้ดูหนึ่งรูป
ค่ะ
แล้วเขาคิดหนูสี่ร้อยหนูบอกนั้นขอดูสิบรูป เพราะหนูเสียเป็นล้านจริงๆแล้วจริงๆเราต้องยิ่งดูเยอะก็ยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันแบบใกล้เคียงไหมเพราะบางทีแบบ
ค่ะ
หมอเขาทำแบบเป็นสไตล์อย่างเงี้ยแต่เราจะบังคับหมอทำเป็นสไตล์อย่างเงี้ยเช่นแบบหมอบางคนอย่างแบบหมอบางคนแบบทำตาชั้นตา natural แบบชอบแบบทำตาดูธรรมชาติ
ขอแบบว่าบอกหมอทำให้หนูหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมแต่คุณหมอไม่ถนัดอย่างนี้ใช่ปะอ๋อห่นูแตะอ่างคุณหมอปะเนี่ยคิดอะไรกับหนูปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่หนูจับคุณหมอ
ใช เอ้า <laughs> ไม่ก็จะจริงๆอ่ะอันนี้ก็ก็อย่างนี้จริง
อ่ะ คุณหมอ ตอนนี้คุณหมอไม่มีสติละ
อ้าว มันก็จริงๆเนาะอยู่ข้างคนสวยใครจะมีสติเนาะ <laughs> ไม่หรอกแต่จริงแล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าจริงแล้วเราบังคับหมอจับมือหมอทำไม่ได้เพราะว่า
อ่า
จริงๆแล้วเราต้องดูความถนัดที่บอกอ่ะคือหมอบางคนชอบทำชั้นตาตามธรรมชาติ
อืม
บางคนแบบชอบทำตาโตมากชั้นตาสูงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็ต้องดูตอนที่ไม่แต่งหน้าเพราะว่าหลายคนก็จะมีปัญหาว่าแบบอยากได้ชั้นตาแบบคนนี้เลยแต่จริงๆแบบตัวเองไม่ใช่คนแต่งหน้า
คนนี้เวลาไม่แต่งหน้าเขาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ชั้นตาจะดูสูงทำให้แบบดูแบบตาแบบดูตาปรือดูเหมือนเมาเมาอะไรเงี้ยเนาะซึ่งซึ่งแบบอันเนี้ยถ่ายถ้าเกิดเราแต่งหน้า
อ๋อ
ติด ขนตาเขียนอายไลเนอร์หนาๆเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นชั้นตาชัด
อ๋อ
ฉะนั้นแบบบางทีเราก็ต้องเลือกเลยว่าแบบเอ๊ะทำตาสไตล์นี้แบบที่เราชอบหรือไม่ชอบบางคนไปเกาหลีบอกว่า ชอบมากเลยทำเกาหลีแต่จริงๆเกาหลีมีจุดแตกต่างนะเช่นอย่างตรงเนี้ยตรงหางตานะคะตรงบริเวณเนี้ยของเกาหลีเขาจะให้
ค่ะ
ให้ตัวแนวแนวแนวเส้นตาตกลงมาหน่อยๆเขามองว่าถ้าเกิดเส้นตาแบบนี้คือคนขี้อ้อน
อืม น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าอันนี้คือคือแบบของเกาหลีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของประเทศไทยก็จะมองว่าตามดูเศร้าๆใช่ไหมคือรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบ
ใช่
ชั้นตาแบบมันชี้ลงอย่างนี้เนอะ
เหมือนโง่เฮงไม่ดีด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทำคนไทยก็จะมองว่ามันไม่โอเคคนไทยชอบชอบกรีดตาให้ให้หางชี้ขึ้นนิดๆดูเหมือนหางหงส์เนอะที่เขาพูดกันนะคะเออหรือว่าอันนี้ก็คือเป็นจุดแตกต่างหรือว่าจมูกบางคนแบบไปทำเกาหลีเกาหลีก็จะทำสไตล์
อ่าใช่ใช่
natural ไม่ไม่พุ่งมากไม่อะไรมากแต่ว่าคนไทยชอบสไตล์พุ่ง
สายฝอไง
เนาะ ใช่สายฝอดังนั้นแบบ
แบบสายฝอเฉียวเฉียว
ก็ต้องเลือกหรือว่าเราก่อนจะทำก็คือต้องขอดูรูปหลายๆรูปเยอะๆเออคุณหมอทำแบบสไตล์ไหนรูปก่อนหลังเป็นยังไง
อ๋อ สถานที่ด้วยก็สำคัญใช่ไหมคะ
ใช่แล้วบางทีอาจจะต้อง search search ดูอาจจะถามเพื่อนถามเพื่อนนอกกลุ่มบ้างเอ๊ะยังไงไงแต่ว่าสิ่งสำคัญคือรูปที่จะต้องดูมากๆจึงจะได้รู้ว่าโปรไฟล์การทำหมุนหมอชอบทำสไตล์เป็นแบบไหน
อื
นะคะ
ม
อืมหรือว่าอย่างอย่างเรื่องงบประมาณก็เป็นผลสำคัญเพราะว่าขึ้นอยู่กับเรา
ก็หนูมีเงินไงหนูสวยแล้วรวยมากเอ้ยหนูยังไม่สวยคือหนูรวยมากหนูอยากแบบอยากทำทุกอย่างเลยแต่หนูไม่มีสติใช่ปะ
อ่ะใช่ก็อย่างถ้าเกิดว่าเรา ใช่ อืม
คือหนูอยากทำหนูอยากทำแบบอยากจับมือหมอมาทำอยาก
ก็ก็เราถึงตั้งตั้งตั้งก่อนไงว่าแบบงบงบประมาณเช่นเราอยากทำตาเงี้ยตาคนนี้ทำ หมื่นห้าคนนี้ทำห้าหมื่นคนนี้ทำ แสนห้าคือมันมีหลายราคาแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญคือโปรไฟล์
อ๋อ
คือเกิดเราทำเราแบบมีตังค์เยอะเราแบบโอ้มีงบตั้งไว้ทั้งสามสี่ล้านแบบจะทำได้ก็ได้แต่จริงๆเราสิ่งที่เราต้องดูคือว่าเขาทำแล้วตรงใจไหมรูปที่ดูเนี่ยควรเลยว่าไม่ควรแต่งหน้าแต่งตามากเพราะว่ามันจะหลอกนะคะโดยเฉพาะตาการติดขนตาหางตาการเขียนอายไลเนอร์นะคะหรือจมูกเนี่ยบางทีแบบไล้หน้าไล้ไล้ดั้งเงี้ยก็ช่วยมุมบางมุมเช่นเวลาที่เราดูขอดูเนี่ยเช่นเวลาเราดูรูปด้านหน้าก็ต้องขอดูด้านข้างอะไรเงี้ยซึ่งจะช่วยทำให้แบบเอ๊ะดั้งคนนี้แบบถูกใจเราไหมหรือไม่ถูกใจนะคะ
อืม อืม ค่ะก็คือก็ใช้การแต่งหน้าเข้าไปช่วยด้วย
อืม ใช่หรือว่าอย่างของน้องเจนเลยเนี่ยที่มีปัญหาเกิดว่าเจอหมอเขาจะบอกเลยว่าเนี่ยอย่างเราเห็นจะเห็นเห็นร่องแก้มน้องนะคะร่องใต้ตานิดนึง
หนูเป็นคนยิ้มเยอะไง
ใช่ก็บอกเราล่าเริง
ใช
แล้วก็แบบเป็นวิธีการปรับก็ยิ้มน้อยๆแบบ
่ ยิ้มน้อยๆยิ้มยังไงอะ
อ่ะ
อย่างนี้
ก็ยิ้มแบบผู้ดี
นี่ค่ะ
ใช
สวัสดี่ค่ะ <laughs> ไม่ได้อ่ะ
<laughs> แต่จริงเออเรายิ้มแบบน่ารักแต่น้องเขามีเสน่ห์มากนะเวลายิ้มน้องเขาตาเป็นรูปสระอิเลยแล้วก็เห็นเห็น
สละอี
dolly eye ชัดเจน คนแบบนี้เราดูดูแบบถ้าเป็นอาจารย์ถ้าวันนี้พี่โป๊ยอยู่พี่โป๊ยก็ต้องบอกเลยว่าแบบเนี่ยคนนี้คือคนที่มีความสุขกับชีวิตมากอืมเพราะว่าเพราะว่าดูเลยว่าเวลายิ้มตาเป็นสระอิดูใต้ตามี dolly eye นะคะแล้วก็เวลายิ้มเนี่ยมีแก้มส้มที่ชัดเจนแต่ว่า
พยายามไม่ยิ้มเยอะแล้วนะคะคุณหมอแต่แบบ
ข้อเสียก็จะมีร่องที่มาทีนี้วิธีการแก้มีไงเราก็ต้องพิจารณาคือตั้งสติก่อนเช่นเราแบบไม่อยากผ่าตัด
ไม่ได้อ่ะ
อยากไม่อยากเสียตังค์ไม่อยากเสียตังค์ด้วยก็หนึ่งก็นอนให้พอกินอาหารให้พอการนอนพอทำให้หน้าหน้าเราไม่ไม่ไปก่อนวัยอันนี้ก็แบบ
ฟูขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้เราอาจจะเป็นคนคุยเยอะนอนดึกทำให้ growth hormone ตกก็จะเห็นใช่ก็เห็นลายตรงนี้ลงมาเนาะอันที่สองก็เกิดว่าเราไม่อยากผ่าตัดก็ทำเป็นกลุ่มเช่นทำ
เมาส์เก่ง
monopolar เอฟ ก็คือเป็นความร้อน
อ๋อ
ก็ทำให้ ผิวมันหดตัวขึ้นหน้าก็จะดูยกขึ้นหรือว่าการทำ High Intense Focus Ultrasound หรือ ไฮฟู
ค่ะ
ก็เป็นการยิงก็จะมีความเจ็บนิดนึงอันนี้ก็จะแบบเจ็บ
ร้อนใช่ไหมคะเข้าไปข้างในเลยปะ
ถ้าถ้าเป็น monopolar เอฟ จะร้อนมากยิ่งร้อนร้อนถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นร้อนที่เป็นจุดที่เขาอยากได้คือร้อนที่ข้างบนผิวอุณหภูมิประมาณ
อ๋อ
สี่สิ ถึงสี่สิบสององศา
คือเหมือนกับว่าเราต้องทนให้ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าทนไม่ได้แล้วหนูขอโปะยาสลบอย่างเงี้ยได้ไหม
ใช่เกิดเราทนไม่ถึง ไม่ได้สิแหมลงทุนเยอะลงทุนลงทุนแบบอย่าได้นี้แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงจริงแล้วพวกเนี้ย
<laughs> หนูกลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องอดทน
อ๋ออยากสวยต้องอดทนนะคะ
อืม ใช่บางอย่างต้องอดทนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสลบก็ต้องทำในโรงพยาบาล ใช่ไหมก็ก็แพงขึ้นไปอีกเพราะต้องเสียค่าดมยานะคะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
หรือหมอบางคนก็อาจจะบอกว่าถ้าเกิดแบบไม่กลัวเจ็บก็อาจจะกลายเป็นการแบบเก็บ เก็บเขาเรียกว่า mid face lift ก็คือการผ่าตัดแถวใต้ตาลิฟต์ขึ้นหรือว่าบางคนก็ทำผ่าตัดบริเวณไรผมนะคะหรือว่าผ่าตัดบริเวณเข้าไปในผมแต่
ค่ะ โอ้
สองอันก็จะมีข้อเสียต่างกันเช่นเราก็ต้องไปตั้งสติเช่นถ้าเกิดเรากรีดตรงไรผมก็จะมีคนเห็นนะว่าแบบเรามีแผลเป็นนะคะ
อ๋อมันมีคนเห็นว่าเป็นแผลเป็น
ใช่ แล้วเราอายุน้อยแค่นี้เองเรามีแผลเป็นหรือว่าเราไปกรีดตรงข้างในเนี้ย เราก็แล้วเรายกขึ้นเราต้องตัดหนัง ข้อดีคือมองไม่เห็นแผลแต่ว่าพอเวลาที่เราแบบก้าวผมขึ้นโหยคนนี้หัวเถิกจังเลยวะหน้านี้ก็เถิกเพราะอะไรเพราะไรผมมันล้นขึ้นไปเราก็ต้องตั้ง
อ๋อ โอ้
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราก็ต้องตั้งสติว่าเอ๊ะเราแบบอยากจะทำแบบประมาณไหนแต่ถ้าตามสไตล์หมอหมอก็รู้สึกว่าเราอายุน้อย น้อยนะก็ควรจะแบบ
แต่หน้าไปแล้ว
ทำน้อยๆก็ทำน้อยๆค่ะค่อยๆทำแต่ทำบ่อยๆถ้าเกิดเรามีตังค์เยอะก็ทำบ่อยๆหนึ่งก็คือยิ่งเราล่น
ค่ะ
เออยืดระยะเวลาในการทำศัลยกรรมตั้งแต่ให้อายุเยอะๆขึ้นเนี่ยก็จะมีข้อดีคือเราก็ ก็ไม่ต้องมีแผลไม่ต้องเจ็บตัวบ่อยเพราะเรายกหน้าเร็ว อีกไม่กี่ปีเราก็ต้องยกหน้าอีกแล้วอายุน้อยเลยเพิ่งยี่สิบกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องแบบยกหน้าถึงเกิดเราอายุถึงร้อยปีเงี้ยต้องยกหน้าไม่ถึงแบบเจ็ดครั้งหรอสิบปีครั้งสิบปีครั้งเนาะก็เจ็ดแปดครั้งซึ่ง
ยกไป ห้าไปสิบ ยกเครื่องตลอดเลยอุ้ย
ใช่ซึ่งมันก็จะอันตรายเนาะ
หนูก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะจริงๆแล้วหนูก็แบบคือเราอยากทำไงเรามีเงินเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราคิดว่าเฮ้ยราคาแพงอย่างเงี้ย
อันนี้ ใช่ ใช่ อืม
เอ้ยเสียไปเหอะเพราะว่าแพงยิ่งแพงยิ่งดีอันนี้เป็นความคิดที่ผิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ สุดท้ายที่บอกอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์และโปรไฟล์
อืม
สิ่งที่เราเห็นนะคือถ้าเกิดว่าเราดูดูรูป แค่เนี้ยแล้วก็เราก็แบบตัดสินจากบางอย่างเช่นแบบถูกคนกระตุ้นเชียร์คนนู้นคนนี้จริงๆแล้วที่บอกอะเราต้องแบบกลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราดูแล้วเราชอบไหมแล้วก็ดีที่สุดคือการปรึกษาหลายที่อาจจะเสียตังค์เพิ่มขึ้นเรื่องค่าปรึกษาแต่ข้อดีก็คือเราได้มีเวลาตัดสินใจแล้วบางครั้งเนี่ยผมเจอหลายเคสนะ
ค่ะ
คือถ้าปรึกษาผมเนี่ยผมมักจะบอกเสมอเลยว่าแบบลองกลับไปนอนคิดก่อนดีไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เราก็ต้องคิดข้อดีข้อเสียแล้วก็บางครั้งเนี่ย limit มันมีอยู่เท่านี้แต่เราอยากได้ beyond ซึ่งจริงๆแล้วบางจุดก็เป็นจุดที่อันตรายแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราทำวิธีแบบนี้มันไม่ดีแต่เราก็พยายามจะบังคับให้หมอทำซึ่งบางครั้งความคาดหวังกับสิ่งที่ทำเนี่ยก็เป็นคนละเรื่องกันเหมือนกัน
อืม
บางคนแบบทำไปแบบติดชงติดเชื้อเงี้ยก็บ่นเนาะแล้วก็บางเรื่องก็ต้องระวังเรื่องถูกมากไปเช่น
ค่ะ
การฉีดโปรฉีดอะไรที่ราคาถูกมาก
อย่างบางทีอ่ะหนูเห็นนะแบบตามแบบอะไรนะ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบพวกโปรโมชั่นแบบทำจมูกหกพันเก้าอะไรอย่างเงี้ยยังมีเลยนะ
ๆอืมอืม อืมจริง
หรือแบบร้อยไหมอะไรเติมอะไรแบบราคาถูกๆอ่ะ
ค่ะจริงๆแล้วถูกและดีอ่ะมีไหมมีแต่ว่าอาจจะน้อยก็คือจริงๆเราต้องตั้งสติแล้วก็ค่อยๆดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าบางคนก็แบบไปทำแพงเวอร์เนาะ
อ่าใช่
จริงๆแล้วมันถามว่าแพงแล้วดีจริงไหมจริงแล้วแพงแล้วดีก็มีและแพงแล้วไม่ดีก็มี
อ
จริงๆแล้วถึงบือกว่าพยายามต้องดูว่าประสบการณ์ที่หมอทำเป็นยังไงความเร็วในการทำความพิถีพิถันซึ่งตรงเนี้ยถามว่าบอกยากไหมก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกับคุณหมอแล้วก็ระยะเวลาซึ่งบางทีอย่างทำตาอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
บางที่บอกว่าทำตาชั่วโมงสองชั่วโมงบางที่ทำตาสิบห้านาทีจริงเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมถ้าเกิดเราแบบปรึกษาหลายที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะปกติทำตามอยู่ประมาณเท่านี้นะถ้าเกิดเร็วขนาดเนี้ยมันเร็วไปหรือเปล่าหรือแบบอุ๊ยคุณหมอแบบถ้าทำอย่างเงี้ยมันนานจริงๆมันนานที่ขั้นตอนไหน
ผล อ๋อโห
อันเนี้ยเราต้องพิจารณาซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ที่เป็นเทคนิคการทำที่จริงๆแล้วคนไข้กับหมอก็คุยกันแล้วจริงๆแล้วก็ต้องดูว่ามันดูความเป็นไปได้เนี่ยจริงคนไข้จะบอกว่าเราไม่ใช่หมอจะเป็นรู้ได้ไงจริงรู้ได้ถ้าเราแบบปรึกษาหลายที่ซึ่งก็ค่อนข้างสำคัญ
อ๋อโหยอย่างนี้ต้องดูหลายๆอย่างเลยบางทีแบบว่าเขาเห็นไงเห็นราคาเอาแล้วอุ๊ยเอาไปหารกันบางทีมีหารด้วยนะ
อืม
ถ้ามาเป็นแพ็คคู่จมูกแพ็คคู่อย่างเงี้ยหมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางคนเขาก็หน้ามืดตามัวแบบว่าเห็นราคาถูกก็จับมือจูงกันเข้าไปแล้วก็
อืม ค่ะ
จับมือหมอทำ
อืม <laughs> จับมือหมอทำ
วางเงินให้แล้วจับมือหมอทำไง
จริงๆมันก็มีนะบางทีแบบมาเป็นแพ็คคู่อะไรเงี้ยแล้วแบบคนไข้แบบว่าขอจมูกทรงเดียวกันแต่จริงแล้วที่บอกอะว่าแบบโดยทรงหน้าทรงจมูกจริงๆคนเรามันก็ไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นแบบ
อ่า ค่ะ
การที่จะทำให้มันได้เหมือนกันจริงแล้วมีข้อ limit หลายอย่างเช่นผิวไม่ได้ยืดไม่เท่ากันก็ต้อง
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเออต้องคุยเพราะไม่งั้นแบบบางทีเราก็แบบบางทีหมอบอกแล้วแต่เราก็ความคาดหวังที่บอกอะบางทีเราปรึกษาต้องกลับมานั่งคิด
หลายอย่าง ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ
เดี๋ยวจะเสียใจภายหลังไม่มีสติแต่ไปทำสันแล้วก็ไม่สวย
อืม อ๋อใช่
ทีนี้ก็ต้องหาตังค์ใหม่
<laughs>
เพื่อที่จะเพื่อที่จะแบบว่าทำใหม่ใช่ป่ะล่ะเอออันนี้ก็เสียเวลาเจ็บตัวด้วย
ใช่เจ็บตัวด้วยใช่งั้นจริงๆแล้วก็ก็ก็สรุปก็คือต้องมีสติมีข้อมูลค่อยๆตัดสินใจนะคะแล้วก็ความคาดหวังกับความเป็นจริงเนี่ยต้องแมทช์ไปด้วยกันซึ่งบางทีแบบหมอบอกว่าได้ประมาณนี้นะเราก็ต้องแบบพอเข้าใจว่ามันมี
อืม
limit ของมันนะเช่นทำทำ monopolar อาร์ เอฟ แต่อยากได้ผลเท่าดึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากฝากไว้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ผมหมอกันและ
อังเจ
ค่ะก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกริ่งติ๊งติ๊งบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
ไลค์ แชร์ ติ๊งติ๊ง บ๊ายบายค่ะ